時間の波を捕まえて今すぐに行こう約束の場所。限界無限いざ飛び越えクライマックス。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนายกรนะฮะ กับรายการ KRGTV นะฮะ วันนี้ก็ part ที่ 2 แล้วกับเกม Kamen Rider Super Climax Hero นะฮะ หลังจากที่หายไปนานหน่อยนะฮะ ผมก็ไปหาตัวลับมา ตัวลับก็ครบแล้วนะฮะ เนี่ยวันนี้เล่น Arcade นะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เล่นลุยต้องลุยด้วยเล่น เฮ้ยไม่ดีกว่า vs CPU ดีกว่านะฮะ เล่นกับ CPU มันกว่า เล่นกับมันเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปฮะ วันนี้ก็เป็นนี่เลยคาบุโตะ นี่ แล้วคู่ต่อสู้ก็แรนดอมเหมือนเดิมนะฮะ ด่านก็แรนดอมเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยคาบุโตะมันมีท่าเกียนอยู่ท่านึงนั้นเดี๋ยวจะใช้ให้ดูเลยฮะ นี่ท่านี้ฮะเกียนมาก คือว่าผมชาร์จไอ้หลอดสีเหลืองไม่เป็นฮะ ต้องรอเวลาไคลแม็กซ์นะฮะ นี่ไงล่ะ ตายเดี๋ยวมึง เรียบร้อย คราวนี้โผล่มาก็ Hyper Cast Off เลยฮะ เนี่ยตีแรงเลย เป็นไง Hyper Cock Up ดิ อ้าว ไหนลอง Hyper Cock Up เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบรีบอ่ะแป๊บนึง นี่ได้แล้ว ได้เวลาตายแล้ว เรียบร้อย ต่อไปตัวอะไรดีเนี่ย อ๋อตัวแรกเป็นไฟนะฮะไฟอยู่ไหนไฟอ๋อเจอละนี่ ล่างอะไรดีล่างนี้แล้วกันนะฮะ นี่ คู่ต่อสู้ก็เอาเป็นโฟเซ เลยดีกว่า ด่านแรนดอมนะฮะ เริ่มก่อนได้เปรียบอ่ะ โอ้เกรียนเหมือนกันเนี่ย มีท่ากระโดดถีบไหมเนี่ย อันนั้นเนี่ยอ้าวไม่ถีบ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อโอเคเข้าใจละต้องยิงก่อนถึงจะถีบได้ นี่ไง Climax Time ไม่ใช้ท่าไม้ตายเก็บไว้แปลงร่าง ตายได้แล้วตายได้แล้ว ตายได้แล้วมึง ตายได้แล้วตายดิ เรียบร้อย ไฟนี่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะมันบินได้นะ นี่ร่างนี้บินได้จำได้แล้ว บินเลยบินเลย นี่มันบินได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะอ้าวไม่โดนอีก เอาปืนเอามือเอ้ยเอาปืนไปกิน ต่อไปจะกินอะไรต่อดี นี่นะปืนใหญ่ ปืนใหญ่กาลิก ถึงเวลาตายมึงแล้วเข้ามา อ้าว ย่านี่ อีกทีอีกทีดิบินบินบิน บิโดนละฮ่าฮ่า ตายอ้าวปุ๊ โดนฟันทีเดียวล่วงแล้ว ตาย ระเบิดตูม ยังไม่ตายตาย เรียบร้อยแล้ว ปุ๊ช เรียบร้อย วันนี้นะฮะอาจจะเล่น3ตัวหรือ4ตัวกันนะฮะวันนี้จบไวหน่อย เอา4ตัวไปเลยแล้วกัน
キャラクターを選ぶんだよ。
นี่ฮะ double นะฮะ เอาเป็น ไม่เอา double ดีกว่า เอาเป็นเนโอดีกว่า ไอต้องเอาตัวที่มันเปลี่ยนร่างได้คล้ายๆกัน สู้กับดีเคดีกว่า ให้ตัวเก่งๆมันก็คาบุโตะ แล้วก็ปืนไฟ โอเค ด่านก็ random เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ค่อยเครียดเลยกระดานนะ เพราะว่าด่านยังไงมันก็ขยับได้พื้นที่เท่ากันอยู่ดีนะฮะ เปลี่ยนเป็นร่างปืนดิ เร็ว เยี่ยม โอ้โห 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 โคตรแรปเลยมึง อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ มีหมุนตัวด้วย อันนั้นแน่ ไหนลองเป็นไอหมี ไอหมี อ้าว ทำไมไม่เปลี่ยนวะ อ๋อ เปลี่ยนได้แล้วค่ะ โอ้ ใช่ นี่ท่าสวยครับ ร้องไห้แน่มึง นี่ไอตัวเต่า เต่าลามก แต่เวลาตายแล้ว ยังไม่ตาย ตาต่อไปได้เวลาตายของแกแล้ว อ้าว โดนเฉยเลย กำลังจะใช้ท่าไม้ตายโดนมันสวนกลับก่อน อ้ว ได้ในเมื่อเล่นอย่างนี้ ตานี้แกโดนแน่มึง เอาโห ไม่ให้โอกาส ได้เวลาตายแล้ว ไม่ตายหรอก เหลือเลือดตั้งเต็ม นี่ ฟูเลยไม่รู้ นี่ ดาบลอยด้วย น่าจะลดอย่างน้อยครึ่งหลอดแหละ มา คราวนี้จะเป็นซอสฟอร์มนู่น ตาย ห่อชอ อุ แต่เราเอาจริงแล้ว เจอลูกชาร์จหน่อยไหมเนี่ย นี่ท่าสวยอ่ะ จะเล่นปืนเหรอครับเล่นปืนเหรอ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  เรียบร้อย ฮะต่อไปขออีกตัวหนึ่ง แล้วก็จบคลิปแล้วฮะ คราวนี้เอาตัวเลยดี นี่ฮะเป็นคิกฮอปเปอร์ฮะ นี่คิกฮอปเปอร์ สู้กับตัว ดาคาบุโตะนะฮะ นี่ด่านนี้ไม่ต้องเลือกละ คล็อกอัพได้เหมือนกันนะฮะคล็อกอัพ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โผล่มาก็ต้องเตะเตะเตะตัวนี้ผมเล่นบ่อยมากนะคิกฮอปเปอร์เล่นจนเก่งแล้วเนี่ย ถึงเวลาตายแล้ว คล็อกอัพเลย Rider Kick อ้าว โอ้ ตายยากตายยากจริงนะ ต่อไปต้องเจอ Rider Kick เฮิร์นฮาว Rider Jump Rider Kick อ้าวไม่โดนอีก หลบทำไมหลบทำไมหลบทำไม โดนทำให้ตายก่อนโอ้ ปิวเว้ย ไม่ยอมแพ้หรอกเฟ้ย ย่อ Rider Kick อาจารย์ ยังไม่ตายฮะตายยากจริง เอาละได้เวลาตายแล้ว ถึงเวลาแล้วคล็อกอัพ เตะอีกที นี่เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ผมก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ฮะ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย